สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้มพาทุกคนมาดูตัวเจ้า Mu-X นะคะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า แล้วที่สำคัญเป็นตัว Limited รุ่น Phantom ของเรานั่นเองนะคะ สีนี้จะเป็นสีเทาแลมโบ ราคาของเขาเพิ่มจากสีปกติแล้วก็ Mu-X เกรด Ultimate ปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ลูกค้า ราคาของเขาตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกพัน บาทสำหรับสีเมทัลลิกนะคะ แล้วในส่วนของตัวสีขาวมุกราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ได้อะไรมาเพิ่มเติมจากตัว ราคาเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทบ้าง สังเกตตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้ล้อแม็ก ดำนะคะ ล้อแม็กเงาดำนะคะ ตัวในส่วนของตัว ยางขนาดยางก็จะเป็น ยี่สิบ เหมือนเดิม ขอบ ยี่สิบ เหมือนเดิมเลยนะคะ แม็กยางขอบ ยี่สิบ เหมือนกัน แต่ว่าตัวแม็กจะเป็นแม็กปัดดำเงานะคะ แล้วที่สำคัญบอกเลยหรูหรามาก ตัวภายในของเขาจากตัว ปกติจะเป็นสีเบรดสีครีมเนาะ สีเบรดเขาเรียกสีเบรด นี่ตัวนี้นะคะ เป็นสีดำ ภายในจะเป็นสีดำ รักษาทำความสะอาดง่ายมากลูกค้า เบาะเป็นครูแม็กเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเปลี่ยนในส่วนของตัวสีเบาะนะคะ นี่ค่ะ ใครชอบสีนี้กลัวเปื้อน แนะนำได้เลยนะคะ แต่ออปชั่นเหมือนกันค่ะ ออปชั่นเหมือนตัว Ultimate ปกติเลย แล้วในส่วนตัวสีตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าสีตัวนี้จะอ่อนกว่าสีเทาดำที่มีในเกรดปกติหน่อยนึงค่ะ เดี๋ยวเทียบสีให้ดูได้นะคะ นี่ค่ะ ภายในของเขานะคะ ตัวนี้เป็นเกรด Ultimate นะ โอ้โห ใครชอบสีนี้นะคะ จัดเลยค่ะ คือสีเทาแลมโบ ปัดแม็กดำ ภายในดำนะคะ จบเลยค่ะ หล่อแล้ว ลูกค้าที่จองรอรถตัว Ultimate ปกติอยู่ลูกค้าก็หลายๆท่านเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าราคาของเขาเพิ่มขึ้นไม่เยอะค่ะ เพิ่มขึ้นจากตัวเดิมก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ลูกค้าได้ตัวภายในสีดำด้วย ลูกค้าได้แม็กตัวสีดำไปด้วยนะ แล้วในส่วนตัวนี้ step sensor มีให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าก็มีให้เหมือนเดิมนะคะ อ้าว นี่นะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นสีเทาแลมโบแต่ว่าสีลูกค้าสังเกตดูสีนะคะ สีมันจะอ่อนกว่าตัวข้างหลังตัวนี้เห็นไหมเห็นเฉดสีไหมคะ อ่อนกว่ากันไปหน่อยนึงนะคะ แต่ตัวข้างหลังตัวนี้จะเป็น ตัว Elegant นะคะเนาะ นี่ตัว Phantom เป็นตัวนี้ค่ะ สังเกตได้เลยว่าสีคนละโทนกันเลย ตัวนี้จะอ่อนกว่านิดนึงนะคะ เทาแลมโบของแท้เลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสีเทาดำ ที่ค่อนข้างที่จะเข้มกว่า เข้มกว่าคันอันตัวนี้ของ Phantom ตัวนี้นะคะ นี่เดี๋ยวดูภายในนะคะ ภายในตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ หนึ่งจุดเก้า ก็มี สามจุดศูนย์ ก็มีนะคะ ลูกค้ามีให้เลือกสองแบบสองสไตล์ด้วยกัน แล้วแต่ลูกค้าชอบ ถ้าชอบแบบ แรงๆหน่อยก็จะเป็น สามจุดศูนย์ ไปเลย แต่ถ้าเกิดแบบขับแบบนิ่มๆ ไปสบายๆ ก็แนะนำ หนึ่งจุดเก้า นะคะเนาะ อ้าวย้ำราคานะคะ ราคาสีเมทัลลิกจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกพัน บาท แล้วราคาสีขาวมุกนะคะ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะ นี่ค่ะ หน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะคะ มีจอ ดี วี ดี มาพร้อมกับกล้องมองหลังมาให้เหมือนเดิมนะ แล้วในส่วนของตัว ปุ่มควบคุมแผงความเย็นนะคะ แบบเปียโนแบ็กของเรา ตัวกุญแจนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่กุญแจจะเป็นเหมือนคีย์การ์ดของเรา ก็เป็นกุญแจแบบ Genius นะคะ นี่ค่ะ โอ้โห สวยมาก บอกเลยว่าสวยมาก เซลล์ยังอยากได้เลยลูกค้า แต่ <laughs> ราคาเราเอื้อมไม่ถึงค่ะ <laughs> ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ สนใจก็ดูรีวิวไปพร้อมๆกับปุ้มได้นะคะเนาะเพื่อเอาไปเป็นการตัดสินใจของลูกค้าเองว่าเราจะตัดสินใจดูสีไหนยังไงดี รุ่นไหนดีนะคะ นี่เห็นไหมเห็นความแตกต่างของสีไหมคะ ดูคันข้างหน้ากับคันข้างหลังนะคะ ข้างหลังสีจะเข้มกว่าข้างหน้าอีกนะคะ ตัวด้านหน้า ตัวด้านหน้า ตัวนี้นะคะ นี่ เหมือนเดิมค่ะ แต่ตัวนี้จะปัดปัดแบบทองทองออกดำหน่อยนึงนะคะ อ่าใครสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์ปุ้มได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สอง ห้า หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด นะคะ เบอร์โทรก็เบอร์นี้เลยนะ ฝากกดติดตามช่อง ยูทูบ ของปุ้มปุ้ยไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ